ดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำคลิปการ ต่อวงจรแมกเนติกนะครับ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้วงจรก่อนว่าวงจรมันเดินยังไงนะครับ เอาแบบง่ายๆเลย เริ่มต้นจากจากเบรกเกอร์ก่อนนะครับเบรกเกอร์ไฟเข้าไฟเข้าไฟบ้านเราเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ มันจะมี line กับ neutral นะครับอันนี้ขาเข้าอันนี้ขาออกนะครับ ขาออกเราจะเริ่มจากเส้นเส้นลายก่อน เส้นลายเนี่ยเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะมาต่อ เข้าที่แม็กนะ magnetic magnetic มันก็จะมีลายขานะครับ จะมี อ่า แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม อันนี้ก็เป็นเบอร์สิบ สิบสาม เอ็น โอ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นคอยนะครับ คอยเพื่อจะเอา ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไปจ่ายเข้าไปคอย เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ย magnetic ถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็ มันจะมี ที หนึ่ง ที สอง ที สาม สิบสี่ แล้วก็ เอ็น โอ ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง Overload มันจะมีเบอร์ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบห้า แล้วก็ฝั่งหนึ่งขาออกที่จะเอาไปใช้งานก็จะเป็น ที หนึ่ง ที สอง ที สาม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เก้าสิบหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหลดนะจำลองให้เป็นโหลดแล้วกันนะ ตัวนี้ จำลองให้เป็น หม้อหม้อ มอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามสายนะครับเนี่ยสามสาย เวลาเราต่อใช้งานเราก็ต่อที่ ที หนึ่ง มาเข้า U ที สอง มาเข้า V ที สาม มาเข้า W ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ stop สวิตช์สตาร์ทนะครับ ทีนี้ เราก็มา ผมต่อวงจรไว้แล้วนะครับต่อวงจรไว้แล้ว ถ้า เพื่อนๆอยากลองทำตามก็ทำตามวงจรที่ผมเขียนได้เลยนะครับ จะเอา ต่อวงจรทีนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็เข้าใจง่าย อันนี้ผมต่อไปแล้ววงจร วงจรต่อไปแล้ว อันนี้ก็หลอดไฟ อันนี้ก็หลอดไฟนะครับ หลอดไฟผมก็จะเอาไว้ข้างล่างเลย เพราะมันสว่างมาก ส่วน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นสวิตช์ stop อ่า ตัวนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ขาเข้า ขาเข้าขาออกนะครับเนี่ย ผมก็จะเสียบไฟจ่ายเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่ม on เบรกเกอร์ กดสวิตช์นะครับ อ่า กดสวิตช์ เปิดเปิดไฟเข้ามาเลี้ยง แล้วก็เรากดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ ข้อดีในการต่อคอย คอยคอยเบอร์สิบสามนะครับอ่าสิบสามกับสิบสี่ให้เอาไปค่อม ค่อมระหว่างสวิตช์สตาร์ทนะครับเนี่ย คอยนะคอยเบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสี่แต่เส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับวิ่งเข้ามา เข้ามาค่อมระหว่างสวิตช์สตาร์ทนะครับแล้วก็คอยเบอร์สิบสี่ วิ่งเข้ามาอีกขาหนึ่งของสวิตช์สตาร์ทนะครับมันก็ จะค้างนะครับ ไม่ว่าเราจะกดปิดอันนี้อันนี้เราเปิดอยู่นะครับเวลาเรากดปิดเปิดมันก็ยังค้างไฟก็ยังติดอยู่นะครับ อ่า เราจะต้องไปกดสวิตช์ stop นะครับไฟถึงจะดับนะแล้วก็ไปเปิดใหม่แล้วก็ไปกด สตาร์ทใหม่มันจะทำงานนะครับ ในกรณีที่ overload มันทำงานนะครับมันก็จะทำให้เครื่อง ทำให้ขั้วไฟสองทำให้ให้ตัวเนี้ยเป็นขั้วสำหรับไปต่อ ใช้งานนะครับไปต่อใช้งานของของของหลอดไฟ หลอดไฟ แสดงสถานะที่ overload ทำงานนะครับ เราก็จะต่อ L <coughs> ไฟลายนะไฟลาวไฟลายจากขั้วเนี้ย ขั้วเนี้ย เข้ามาพ่วง เอาขั้วเก้าสิบห้าเนี่ยนะครับเอามาพ่วงพ่วง เก้าสิบเจ็ดหรือเราจะเอาไฟ main อ่านี่แหละอันคือไฟ main นะครับไฟ main อ่ะเบอร์เก้าสิบห้ามาพ่วงเข้าเก้าสิบเจ็ด อ่า แล้วทีนี้ ขาของเบอร์เก้าสิบแปดเราก็จะไปต่อเข้าขั้วลายของหลอด หลอดไฟนะครับ ใน เมื่อเมื่อ overload มันทำงานอ่ะ ไฟสองร้อยยี่สิบมันก็จะ มาถึงกันกับขานี้ด้วยนะครับมันก็สองขาเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกัน นะครับ อย่างอย่างสมมติว่า overload มาทำงานมันมันก็จะดับไฟก็จะดับประมาณนี้นะครับ เมื่อไฟดับเราก็ต้องไปหาสาเหตุว่ามันดับดับ ไฟไฟ overload มันติดได้ยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอา เอาเอาตัวเนี้ยมาต่อให้ดูนะครับ แสดงว่าเอาไปเอาหลอดเนี้ยไปแสดงสถานะ overload นะครับ ผมจะต่อให้ดูเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตอนนี้ off เบรกเกอร์ไปก่อน แล้วก็อีกขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งให้ให้ไปเข้า เอาไปเข้าเบอร์เก้าสิบแปดนะครับ แล้ว ทีนี้ ไฟ neutral นะครับ neutral เราก็เอาไปเข้า เข้า neutral ในใน main breaker ได้เลยนะครับ นี่สายอันนี้อันนี้จำลองให้เป็นไฟ overload นะครับ แล้วก็สาย neutral นะครับเราก็เอาไปพ่วงเข้ากับ main breaker ได้เลยคือขั้วนี้นะครับ ตอนนี้เรา off เบรกเกอร์ไว้อยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยทุกครั้งนะครับต้องมี ความรู้ในเรื่องไฟ พอสมควรนะครับถึงจะมาต่อนะครับ ถ้าไม่รู้เรื่องไฟก็ต้องไปสอบถามคนที่มีรู้เรื่องไฟถึงจะมาทำได้นะครับ อันนี้ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลยมาทำคลิปให้ดู แล้วก็เตือนความจำผมด้วยผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ นี่นี่ผมต่อเรียบร้อยแล้วอันนี้คือไฟสาธารณะของ overload นะครับถ้าสมมติว่า เดี๋ยวผมจะเอา main นะครับ main พ่วง main นะครับ พ่วง main ขานี่ <coughs> ขาเก้าสิบห้านะพ่วงเข้ามา เข้ามา ขาเก้าสิบหกเอ่อเก้าสิบเจ็ดนะครับจากขาเก้าสิบห้าเข้ามาเก้าสิบเจ็ด โอเคเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะ มาเริ่ม test กันนะครับ แล้วก็ off ทุกอย่างก่อน อันนี้คือไฟ ไฟแสดงสถานะ overload การทำงานนะครับ เริ่ม on breaker แล้วก็ กดสวิตช์ stop นะครับเพื่อเปิด เปิดไฟจ่ายเข้ามาสวิตช์สตาร์ทนะครับ แล้วก็เริ่มกดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ลืมไปเราต้อง ต้องไป reset ก่อน กด reset เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไป กดไป reset ก่อนนะครับกด เนี่ยโอเคนี่ ทีนี้ ผมจะลองทำให้ overload มาทำงานนะครับแล้วก็ไปกด กด test ตรงนี้นะครับ ไฟแสดงสถานะก็จะมาติดที่สีแดงแล้วก็ไฟ ไฟที่จะปล่อยไป โหลดมันก็จะดับนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ไฟสีแดงเนี่ยนี่ไฟสีแดง อันนี้คือไฟติดแล้วนะครับคืออาจจะมองมองไม่ชัดนี่คือ อันนี้ไฟไฟติดแล้วนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะ ผมจะลองปิดไฟข้างบนก่อน โอเคเริ่มปิดไฟข้างบนแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็กด reset ไฟนี่จะดับนะครับ อันนี้ไฟนี่ดับแล้วก็ไฟข้างล่างติดแทนนะครับ แล้วกด overload ให้ทำงานไฟข้างล่างดับไฟนี้ติดเห็นไหมครับ กด reset ก็มาเหมือนเดิม อ่าแล้วกด กดให้ overload มันตัด ไฟนี้ก็จะติดเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ